ภายในปี สองพันสิบแปด เราได้เห็นอนิเมะแฟนตาซีต่างโลกเรื่องหนึ่ง ที่มาพร้อมกับฉากเปิดตัวสุด dark สุดมืดมนอย่างเรื่อง Goblin Slayer และในซีซั่นแรกของปี สองพันสิบเก้า นี้ เราก็ได้เห็นการมาของอนิเมะต่างโลกอีกเรื่องหนึ่ง ที่พระเอกนั้นถูกสังคมรังเกียจ และถูกตราหน้าว่าเป็นคนชั่วด้วยน้ำมือของคนที่เขาหลงเชื่อใจ
และถ้าหากว่านี่ยัง dark ไม่พอหรือมืดมนไม่สุด ขอเชิญทุกท่านพบกับการรีวิวเรื่อง The Promised Neverland หรือพันธสัญญา Neverland ได้แล้วครับ
กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel Anime Zone โซนมันๆของคนวัยโซน อนิเมะในซีซั่น winter ปี สองพันสิบเก้า นี้มันก็เต็มไปด้วยอนิเมะแนวมืดมนซะเป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการมาของผู้กล้าโล่ผงาด ที่ตอนแรกนั้นยังไม่ทันได้จะผงาดก็กลายเป็นผู้กล้าโล่อนาถไปซะแล้ว และอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มาในแนวมืดมนบนเส้นทางของความยากลำบากไม่ต่างกัน นั่นก็คืออนิเมะเรื่องโดโรโรอนิเมะต่อสู้สุดมัน แต่แฝงไปด้วยเรื่องราวแห่งความเจ็บปวด
และ The Promised Neverland มันก็เป็นหนึ่งในนั้น มันคืออนิเมะที่ตีแผ่ความยากลำบากในการเอาตัวรอดของเหล่าเด็กๆ ที่หนีจากชะตากรรมอันเลวร้าย ด้วยแขนขาสองข้างและสติปัญญาที่มี
ในส่วนของเนื้อเรื่องนั้นก็จะเล่าถึงสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งหนึ่งนะครับที่เหล่าเด็กๆนั้นถูกเลี้ยงโดยคุณแม่บุญธรรมผู้ที่ถูกเรียกว่ามาม่ารับเลี้ยงเหล่าเด็กๆเอาไว้ และคอยดูแลอบรมสั่งสอนให้พวกเด็กๆนั้นได้มีภูมิคุ้มกัน และมีทักษะเพื่อที่จะไปเผชิญกับโลกภายนอก เด็กทุกคนในบ้านหลังนี้นะครับจะต้องอยู่จนถึงอายุ สิบสอง ปี จากนั้นเนี่ยถึงจะออกจากสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้านี้ไปได้แต่ถ้าหากมีผู้มาอุปถัมภ์นะครับก็จะได้ออกไปจากบ้านหลังนี้ ไปอยู่กับพ่อแม่บุญธรรมที่มารับเลี้ยง แต่แท้จริงแล้วนั้นสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้ มันกลับเป็นฟาร์มปศุสัตว์เนื้อมนุษย์สำหรับพวกปีศาจหน้าตาน่าขยะแขยง เป็นที่นะครับที่เอาไว้ส่งเราเด็กๆ ให้พวกมันกินโดยเฉพาะ เด็กกำพร้าทุกคนนะครับจะสลักหมายเลขไว้ที่บริเวณคอ ซึ่งนั่นมันก็เป็นรหัสสินค้าเนื้อมนุษย์นั่นเอง
じゃない。私、書くね。手紙いっぱい書く。でも、たった一つの事実が現実を覆す。
The Promised Neverland คือผลงานที่ถูกดัดแปลงจากมังงะ ก่อนค่อยมาเป็นอนิเมะ เคยถูกตีพิมพ์ในนิตยสารโชเนนจัมป์จัดจำหน่ายโดยสำนักพิมพ์ชูเอชะในปี สองพันสิบหก และยังเคยถูกเสนอเข้าชิงรางวัล จนชนะการประกวดในสาขาการ์ตูนชายยอดเยี่ยม และยังติดหนึ่งในสิบ Top สิบ มังงะที่ขายดีที่สุดในครึ่งปีแรกของปี สองพันสิบแปด อีกด้วย จนถึงวันประกาศสร้างเป็นอนิเมะก็ได้ CloverWorks สตูดิโอย่อยของ เอ วัน Picture ที่เคยมีผลงานอย่าง Persona ไฟว์ และ Darling in the Franxx นี่คือหนึ่งในสิบความสำเร็จของเรื่องนี้ที่ยังถูกกล่าวถึงไม่หมด เพราะสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ไฮจริง ก็คือเนื้อเรื่องและการดำเนินเรื่องที่ชวนให้อ่านต่อแบบหยุดไม่ได้ พร้อมทั้งการตัดจบในแต่ละตอนที่ชวนให้ปาเก้าอี้ใส่อาจารย์ผู้แต่งเรื่องนี้เป็นอย่างมาก เพราะมันเป็นการตัดจบที่มักจะเข้าไคลแม็กซ์สำคัญ เหมือนคุณกำลังฟินได้ที่ แต่อยู่ดีๆก็จบซะอย่างนั้น
ต้องรออาทิตย์หน้าอีกแล้ว โห ไออาจารย์เหี้ย และสำหรับการ set up มาในยุคสมัยเก่าแบบนี้ มันก็แน่นอนละว่ามันง่ายต่อการวางโครงเรื่อง เพราะในเรื่องนี้เลือกที่จะทำให้อารมณ์นั้นมันคล้ายกับ Attack on Titan ที่ผู้คนนั้นยังคงมีชีวิตและมีความรู้อยู่แค่ภายในขอบเขตของกำแพง ไม่รู้จักโลกภายนอก ไม่รู้ว่าข้างนอกรั้วและอีกฟากของประตูนั้นจะมีอะไรรอคอยพวกเขาอยู่ และในส่วนของตัวละครหลักนั้นก็จะมีทั้งหมด สี่ คนหนึ่งก็คือมัมมาผู้ที่คอยดูแลเหล่าเด็กๆในบ้านเด็กกำพร้าแห่งนี้ สองก็คือเอมม่านะครับเด็กสาวอายุ สิบเอ็ด ปี ที่เห็นทุกคนนั้นเป็นครอบครัว และเชื่อฟังสิ่งที่มาม่าคอยสอนมากกว่าใคร ต่อมาก็คือนอร์แมน อัจฉริยะผู้มีสมองเป็นเลิศ และคนสุดท้ายก็คือเรผู้ที่มีสติปัญญาเทียบเท่ากับอัจฉริยะ แต่ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดค่อยจาสักเท่าไหร่ และถึงแม้พวกเขานะครับจะสุดยอดหัวกะทิขนาดไหนไอการที่พวกเขาจะต้องมาพาเราเด็กๆทั้งหมดออกไปจากฟาร์มมนุษย์แห่งนี้เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆอยู่ดี
นี่คือแอนิเมะที่ทำความ thriller ผสมกับความตื่นเต้นออกมาได้อย่างดีเยี่ยม ตลอดการเดินเรื่อง คุณจะลุ้นไปกับการเดาทิศทางเรื่องไม่ออก ว่าแต่ละตอนตัวละครทั้งสามจะต้องเจอกับอะไรบ้าง เพราะสิ่งที่คุณคิดว่ามี มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีในเรื่องนี้ และสิ่งที่คุณคิดว่าไม่มี มันก็กลายเป็นสิ่งที่มีแทนไปซะอย่างนั้น
สำหรับเรื่องงานภาพนั้นก็คงไม่มีอะไรให้พูดเยอะสักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่มันทำออกมาแล้วดูเหมือนจะชูโรงได้ดี นั่นก็คือสีหน้าของตัวละครที่มันบ่งบอกและเล่าสถานการณ์ตอนนั้นได้อย่างชัดเจน เวลาเรามองไปยังหน้าของตัวละครนะครับ ก็จะทำให้เรารับรู้ได้เลยว่า ตอนนั้นเนี่ยตัวละครเขากำลังรู้สึกยังไง แต่ในฉากการเคลื่อนไหวและการขยับไปมานั้น มันก็ดูเป็นธรรมชาติไม่มีการกระตุกถึงขั้นที่จะเรียกว่า frame rate น้อย แต่มันก็ไม่ได้ smooth ถึงขั้นที่จะต้องเรียกว่างานละเอียด ในเรื่องของ sound ประกอบอนิเมะเรื่องนี้เลือกที่จะใช้เพลงมาบิ้วช่วยน้อยมาก แต่กลับกัน คุณจะได้ยินเสียงเท้า เสียงลม เสียงน้ำ เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น เรื่องของคุณภาพนั้นก็ถือว่าดีในระดับปานกลาง ค่อนข้างที่จะไปทางสูงซะด้วยซ้ำ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนความน่าสนใจของอนิเมะเรื่องนี้กันบ้างแล้วนะครับ มาดูกันซิว่าอนิเมะที่ถูกดัดแปลงมาจากมังงะเรื่องนี้จะได้รับไปกี่ดาวจากช่อง Anime Zone Top สิบ และคะแนนความน่าสนใจของมันก็คือ สี่ ดาวเต็ม ห้า นั่นเอง เป็นอนิเมะที่สนุกควรค่าแก่การดูอย่างแท้จริง
จะเรียกว่านี่คือผลงาน masterpiece ในซีซั่น winter ก็ได้ เพราะการเล่าเรื่องที่ดูสนุกและทำให้คุณลุ้นจนตัวเกร็ง หากกำลังมองหาแอนิเมะที่เพิ่มอัตราการเต้นหัวใจ The Promised Neverland ก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของคำถามนี้
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง FaceAnime
และ Anime Zone Top สิบ กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ